ฝูงนกยูงครับขณะนี้ น่าจะเป็นคอกเดียวกัน สิบกว่าตัวเลยครับฝูงนี้ รวมสมบูรณ์มากครับ ป่าประเทศไทย เสือก็ร้อง ได้ยินไหมครับ เอามาอีกตัวหนึ่ง เอาอีกสองโอ้เยอะจริงๆฝูงนี้ เอาอีกตัวหนึ่งอีกโอ้โหสาม โอ้โหตกเกือบยี่สิบตัวเลยฝูงนี้ เสือก็ร้องพอเสือ